สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักอำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ปราสาทเมืองจันทร์คู่เมือง ลือเรื่องพริกพันธุ์ดี มีบั้งไฟแสน แดนนกเป็ดน้ำ อำเภอเมืองจันทร์ตั้งอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบไปด้วย สาม ตำบล ห้าสิบสอง หมู่บ้าน และมีสถานที่ท่องเที่ยว ประเพณี วัฒนธรรม และสินค้าต่างๆ ที่น่าสนใจหลายอย่าง ไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ ปราสาทเมืองจันทร์ตั้งอยู่ที่วัดบ้านเมืองจันทร์ ตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ โบราณสถานประกอบด้วย ธาตุเมืองจันทร์ รูปแบบเป็นเจดีย์เพิ่มมุมไม้ สิบสอง เรือนธาตุมีซุ้มทั้งสี่ด้าน ส่วนบนเป็นการจำลองเรือนธาตุซ้อน ลดหลั่นกันขึ้นไปสามชั้น มียอดแหลม กำหนดอายุราว พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม เป็นศิลปะล้านช้าง ผสมขอมแบบท้องถิ่น กลุ่มชาติพันธุ์ในอำเภอเมืองจันทร์ เผ่ากุย หรือ ส่วย กุย โกย กวย โดยในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีการอพยพมาจากฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง เนื่องจากมีการสู้รบ การเมืองการปกครองในแขวงจำปาสัก โดยมาอาศัยหนาแน่นในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ แต่เดิมก็มีชาวกุยอาศัยในอีสานใต้มาก่อนแล้ว เช่น กุยปรือใหญ่ สินค้าในอำเภอเมืองจันทร์ได้แก่ พริก หอม กระเทียม และผ้าไหม ซึ่งเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของตัวอำเภอ ที่มีทั้งคุณภาพ ราคาย่อมเยา ซึ่งตัวของพริก หอม กระเทียม และผ้าไหม ได้ชื่อว่าเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดศรีสะเกษอีกด้วย ประเพณีบุญบั้งไฟ ซึ่งเป็นประเพณีประจำอำเภอเมืองจันทร์ จัดขึ้นในช่วงต้นเดือนมิถุนายนของทุกปี ที่บ้านตาโกน ตำบลตาโกน อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อสืบทอดประเพณีและภูมิปัญญาของชาวอีสานให้คงอยู่สืบไป ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำอำเภอเมืองจันทร์ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย